คณะ ดอกเตอร์ ธนพล หลักนิติธรรมกับการรับรองวิชาชีพ หลักนิติธรรม หมายถึงการปกครองด้วยกฎหมายที่ยุติธรรมโปร่งใส และเสมอภาค ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้น การรับรองวิชาชีพเช่นทนายความหรือแพทย์ ช่วยควบคุมมาตรฐานวิชาชีพป้องกันการเลือกปฏิบัติ และเปิดโอกาสให้ผู้มีคุณสมบัติได้ประกอบอาชีพอย่างเท่าเทียม การรับรองวิชาชีพ ช่วยป้องกันการทุจริตและควบคุมพฤติกรรมผู้ประกอบวิชาชีพ ด้วยมาตรฐานและจรรยาบรรณที่กฎหมายกำหนด สร้างความมั่นใจให้สังคมในคุณภาพของบริการการมีกฎหมายรับรองวิชาชีพช่วย ส่งเสริมความยุติธรรมคุ้มครองสิทธิประชาชน และสนับสนุนบริการที่มีคุณภาพ การรับรองวิชาชีพภายใต้หลักนิติธรรม คือกลไกสำคัญที่สร้างความเชื่อมั่น และความยุติธรรมในสังคม